หากว่า พวกเราทุกคนนั้น ได้มีโอกาส ที่จะสร้างคุณงามความดี สร้างบารมีให้กับตัวเราเอง บางครั้งบางคราว เราทำดีนั้น บางทีมาร มันจะมาดลจิตดลใจ ให้ มีคนคอยขัดขวาง ไม่อยากให้เรานั้น สร้างความดีต่อไป เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราทำดีแล้วยังไม่ได้ดี ก็แสดงว่า เรายังทำดีไม่ถึงที่สุด ก็ขอให้เรานั้น มีโอกาสเมื่อไร ก็จงไขว่คว้า ที่จะสร้างความดีไว้ให้ได้ เพราะการทำดีนั้น ย่อมมีมารมาผจญอย่างแน่นอน เราต้อง พยายาม ที่จะอดทนอดกลั้น พยายามข่มอารมณ์ ที่มารนั้นมาทดสอบเรา และขอให้พวกเรา จงหมั่นสร้างความดีต่อไป คนเรานั้น บางครั้งบางคราว มันไม่มีอะไรแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรายัง ไม่ได้ละจากอัตตาตัวตน เรามีทิฏฐิมีมานะ มีความเชื่อในตัวเอง สูงมากเท่าไหร่ บางครั้งเราก็ทุกข์มากเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องการเอาชนะ ให้คนอื่นมองเห็นว่า ตัวเรานั้น พยายามที่จะสร้างความดี บางคนบางครั้ง ต้องการเอาชนะ ให้คนอื่นมองเห็นว่า ตัวเราเองนั้นถูกต้อง ทั้งทั้งที่ มันอาจจะผิด บางครั้งบางคราว การที่พวกเรานั้น ได้เกิด มาพบพระพุทธศาสนา และได้ประพฤติได้ปฏิบัติ เราต้องสร้างกำลังใจของเรานั้น ให้สูง แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นยังต้องเจอ กับมารกับพญามาร แล้วเราเป็นใคร ที่จะไม่ ได้เจอกับพญามาร เพราะฉะนั้นแล้ว การทำดี ก็ต้องมีมารมาผจญ ซึ่งถือว่า มันเป็นเรื่อง ปกติธรรมดา มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เข้ามา ในชีวิตของเรานั้น เปรียบเหมือน บททดสอบ กำลังใจของเรา ว่าเรานั้น จะฝ่าฟัน อุปสรรค หรือความทุกข์ทั้งหลายนั้น ให้ออกไปจากใจของเรา ได้อย่างไร ถ้าเรามีปัญญาเราก็ย่อมมองเห็นว่า ความสุขก็ดี ความทุกข์ก็ดี มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ที่เรานั้น ไปเอาธรรมชาติของความทุกข์ ความสุขมาแบกมาถือไว้ เราก็เลย มีความสุขบ้างมีความทุกข์บ้าง เป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชน แต่ปุถุชนทั้งหลาย ถ้าประพฤติปฏิบัติ ก็ย่อมเป็นอริยบุคคลได้ขอให้เราทุกคน จงฟันฝ่าอุปสรรคต่อสู้กับพยามารให้จิตใจอยู่เหนือพยามารกันให้ได้ทุกคน